เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวยอดจองทัวร์จากจีนนี่ก็ลดลงไปนะคะเมื่อวานนี้มีการสัมมนากันคุณผู้ชมเพื่อแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญแล้วก็ร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีหลายฝ่ายที่ไปร่วมพูดคุยนะคะทั้งปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงรองอธิบดีส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าตัวเลขของการจอง Golden Week ก็คือวันหยุดยาวของจีนตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมเนี่ยหายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปกติที่จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมา แปดถึงเก้า แสนคนด้วยกัน แล้วทางคุณสมชาย ชมระกาอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวก็มองว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าความไม่ชัดเจนในนโยบายของภาครัฐไม่มีการกำหนดราคาขั้นต่ำที่เป็นมาตรฐานกลางออกมาแล้วก็มีข่าวว่าจะไปดำเนินการคดีจะไปดำเนินคดีเนี่ยนะคะกับบริษัทเครือข่าย สามร้อยแปดสิบหก กว่าบริษัทที่ไปใช้บริการเช่ารถบัสกับบริษัท โอ เอ ที่เคยโดนคดีไปก่อนหน้านี้นะคะนี่ก็ส่งผลกระทบแล้วก็มองว่าอยากให้ภาครัฐช่วยแก้ไขปัญหาเดี๋ยวลองฟังความเห็นของคุณสมชายค่ะ
ปกติใน Golden Week เนี่ยค่า ตั๋วเครื่องบินมันจะเพิ่มเป็นสูงสุดนะแต่ตอนนี้ ไฟปกติยังไม่เต็มเลย charter flight ยกเลิกหมด พวกเราก็กังวลอยู่อย่างว่าแต่ถ้าแก้ไขได้ มันก็อย่าไปมองใน Golden Week จะเสียหายเท่าไหร่ก็มองอนาคตของชาติจะกอบกู้มาได้อย่างไร เมื่อสายการบินไม่บิน ถ้าไม่บินต่อไปแล้วผลเสียมันจะเกิดขึ้นยังไง
ส่วนทางอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะคะคุณวันสิริโมรากุลก็บอกว่าตอนนี้ทางกรมได้มอบหมายให้ทางนายกสมาคมแอตต้าไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็กำหนดราคากลางขั้นต่ำมาเสนอให้กับทางกรมพิจารณาต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนที่จะถึงช่วงโกลเด้นวีคในเดือนตุลาคมนี้ค่ะยืนยันนะคะว่าตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนยังไม่ลดลงแต่มั่นใจว่าพอสิ้นปี ห้าเก้า เนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่ สิบ ล้านคนตามเป้าหมายอย่างแน่นอนมีตัวเลขที่น่าสนใจจากทางศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะที่เขามองมาตรการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนมีโอกาสที่จะลดลงไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนต่อเดือนในช่วงเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน แล้วก็ปกติเวลาที่เขามาทัวร์กันเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายต่อคน สี่หมื่นสามพัน กว่าบาทต่อคนต่อทริป ทริปหนึ่งก็ เจ็ดถึงแปด วัน เพราะฉะนั้นหมายความว่ารายได้จะหายไปมหาศาลทีเดียวค่ะ
ครับส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับคุณกอบการวัฒนวรางกูลเองก็บอกว่าส่วนตัวนั้นก็พร้อมที่จะเดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับไปทำความเข้าใจร่วมกับภาคเอกชนจีนที่มีความกังวลการเดินหน้าปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญของรัฐบาลไทยนะครับว่าจะไปส่งผลกระทบกับธุรกิจของจีนคือภาครัฐเอกชนเองก็ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมด้วยนะครับนอกจากนี้คุณกอบการก็บอกด้วยนะครับคือภาครัฐไม่ได้มีการดำเนินการกับบริษัททั้งสามร้อยแปดสิบหกรายตามที่เป็นข่าวนะครับก็มีเพียง ห้าถึงหก ห้าถึงหก บริษัทเท่านั้นที่มีการสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจสั่งฟ้องศาลในข้อหาการฟอกเงินและอ้างยี่หรือมีความผิดอาญาฐานเป็นสมาชิกของคณะบุคคลนะครับมีการปกปิดวิธีดำเนินการหรือมีความมุ่งหมายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
กลุ่มกลุ่มผู้ประกอบการฝั่งไทย เรามั่นใจกันหมดแล้วแต่บางทีถ้าเผื่อเขาในแง่ของการที่เขาไปคุยกับ partner ฝั่งจีนอันนี้คาดอาจอาจจะนะคะว่าถ้าเผื่อยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยไปช่วยคุยหน่อยมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นอย่างเงี้ยเราพร้อมเดินทางเลยเพราะเราคิดว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าเผื่อเจอเรียกว่าคุยกันต่อหน้าเนี่ยมันจะเกิดความมั่นใจนะคะเพราะเราเห็นเห็นเห็นความสำคัญของทุกตลาดนะคะอย่าง ตลาดจีนก็เป็นหนึ่งในตลาดที่สำคัญสำหรับเรานะคะก็เป็นตลาดที่มีการเติบโตที่ดีแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้จ่ายเงินในประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้น
รัฐมนตรีก็บอกว่ากลุ่มจีนก็ยังเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักนะครับก็อาจจะมีผลกระทบแค่ระยะสั้นระยะยาวเองก็มองว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ถือว่าน่าจะบูรณาการนะครับน่าจะส่งส่งส่งเสริมในเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยครับ
ค่ะ